อันยอง สวัสดีค่ะ Joyjee Loveberry ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจอยก็จะมา unbox แกะกล่องกรงตามสัญญานะ แต่จะบอกว่าคลิปนี้ทางเราลืมเปิดไมค์อะทุกคน จอยก็เลยต้องมา voice over ทีหลังแบบนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเล่นกับลูก เอ้ย เราก็มาเปิดกล่องกันไปเลยดีกว่าค่ะมีคนถามเข้ามาเยอะนะคะว่าถ้าเราเลี้ยงกระต่ายเนี่ยเราควรจะเลี้ยงในคอกหรือเลี้ยงที่กรงดี
แล้วก็มี
เดี๋ยวจอยจะมาบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างให้ฟังกันนะเผื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังจะเตรียมตัวเลี้ยงกระต่ายนะคะ เนี่ยแหละด้วยความที่เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ จอยก็เลยไปซื้อกรงมาเพิ่มอีกหนึ่งกรงเพื่อที่จะได้พาน้องเขามานอนกับเราในห้องตอนกลางคืนนะคะเพราะเราเปิดแอร์น้องเขาจะได้มาอยู่กับเราเย็นๆในห้องเนาะตัวคอกที่อยู่ที่ห้องรับแขกเนี่ยจอยก็จะพาน้องไปอยู่ช่วงกลางวัน
ซึ่ง
ซึ่งตอนกลางวันเนี่ยจอยก็มีการเปิดแอร์บ้างเพราะว่าคนอยู่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมอันนี้ก็เลยแบบโอเคมากๆเลย ปัจจัยหลักๆที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะเลี้ยงน้องกระต่ายในคอกหรือเลี้ยงในกรงดีเนี่ยก็คือขนาดพื้นที่ที่เรามีนั่นเองสำหรับใครที่อยากเลี้ยงน้องกระต่ายในบ้านเลี้ยงในห้องรับแขกที่มีพื้นที่เยอะๆจอยก็จะแนะนำว่าให้เลี้ยงน้องในคอกนะคะ เพราะคอกเนี่ยมีข้อดีก็คือกว้างขวางไม่อึดอัด แล้วก็เราสามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ลงไปให้น้องเขาแบบหลากหลายได้เลยว่าน้องกระต่ายที่เหมาะสำหรับการอยู่ในคอกเนี่ยเขาจะต้องได้รับการสอนให้เข้าห้องน้ำเป็นนะคะ
แต่
เพราะว่าถ้าเกิดน้องเขาฉี่ตรงพื้นแล้วน้องเขาไปนอนแปะเนี่ยก็จะมีปัญหาความสกปรกตามมา แล้วก็ทำความสะอาดค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าคอกเนี่ยกว้างมาก ตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ น้องทีทีตั้งใจว่าจะเลี้ยงกระต่ายในคอกเนี่ยแต่พอทีทีฉี่ไม่เป็นที่สักทีแล้วก็ไปนอนทับฉี่ตลอด น้องก็เลยได้รับกรงใหม่เป็นของตัวเองเลยค่ะ คือน้องไม่สามารถอยู่ในคอกได้จริงๆสำคัญที่สุดของจอยที่คิดว่ากรงเนี่ยดีกว่า
ซึ่งข้อดีที่
เพราะว่าเวลาน้องเขาฉี่อ่ะฉี่เขาจะลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เลอะเปื้อนเลอะตัวน้องเขาด้วยนะคะ และด้วยความที่กรงเนี่ยมีขนาดเล็กเราสามารถถอดถาดด้านล่างอ่ะไปทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะคะ ยิ่งเราทำความสะอาดบ่อยแค่ไหนปัญหาเรื่องกลิ่นก็จะยิ่งน้อยลงค่ะ แล้วหลายคนน่ะกังวลใช่ไหมว่าเลี้ยงกระต่ายในห้องจะกลิ่นเหม็นไหม คือน้องกระต่ายอ่ะอึไม่เหม็นนะ แต่ว่าฉี่น้องเขาจะมีกลิ่นค่ะ ส่วนอึที่เป็นพวงองุ่นอันนี้ก็จะมีกลิ่นเหมือนกัน แต่ว่าจะนานๆมาทีเนาะหลังจากที่จอยลองเลี้ยงน้องเขาในห้องดูนะคะ
แล้ว
จอยทำความสะอาดแบบ สามสี่ วันก็เอาถาดไปล้างทีนึง ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นในห้องเลยจ้า confirm ข้อดีของกรงเนี่ยนอกจากจะกระทัดรัดไม่กินพื้นที่เหมาะกับเลี้ยงในห้องเล็กๆ หรือว่าคอนโดเนี่ยทำความสะอาดง่ายแล้วยังสามารถพกไปเที่ยวได้ด้วยนะคะ แขวนขวดน้ำก็ง่าย แล้วก็มีความมิดชิดน้องไม่มุดไม่ลอดไม่กระโดดออกไปไหนแน่นอน แต่ด้วยความที่กรงอ่ะมันมีขนาดเล็กใช่ปะเราก็ควรจะมีเวลาให้น้องเขาปล่อยให้น้องเขาออกมายืดเส้นยืดสายเดินเล่น อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือขั้นต่ำนะ แต่ที่บ้านจอยนี่ก็คือปล่อยน้องวิ่งเล่น คือจะเก็บน้องแค่ตอนนอนเท่านั้นเลย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาให้เขานิดนึงด้วยนะ พูดมาซะยาวขอมารีวิวกรงที่กำลังประกอบจะเสร็จแล้วตอนนี้หน่อยนะคะ จะบอกว่าประทับใจมากทุกคน คืออันเนี้ยจอยไปซื้อที่เจเจใช่ปะตรงจตุจักรโซนดีอะจอยจำชื่อร้านไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นร้านที่เขา turn กรงอยู่ข้างหน้าร้านแบบเยอะๆเลยอะตรงยี่ห้อจะเขียนว่าดายางนะคะ จอยซื้อมาราคา สอง พันสองร้อย บาทนะ คือมันแบบมันแข็งแรงมากๆทั้งประตูอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันมีความ practical นะคะ แล้วก็สีสวยมากๆ จอยเลือกสีขาวมา ซึ่งมันแบบดูละมุนไปหมดเลยทุกคน เขาน่าจะมีสีชมพูกับสีฟ้าอีกมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วเท่าที่ประกอบดูก็คือประกอบเองได้เลยไม่ยากนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงมากๆ ส่วนเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็ไม่หนักมากนะ คือแบบคนเดียวยกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไหวอยู่ โอเค หลังจากที่เราประกอบกรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จอยจะมาอธิบายขั้นตอนการเตรียมถาดข้างล่างนะคะ จอยจะใช้เป็นแผ่นรองซับรุ่น charcoal นะคะไซส์ L แล้วก็ตัดครึ่ง รู้สึกว่ามันแบบลงได้พอดีกับถาดกรงไซส์นี้เลยนะ ส่วนใครที่อยากได้พิกัดเนี่ยจอยก็ใส่ลิงก์ไว้ใน description box ข้างล่างไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อเป็นการซับน้ำและซับกลิ่นให้ดียิ่งขึ้นนะคะ จอยก็จะใช้เป็น charcoal อัดเม็ดเนี่ยโรยให้ทั่วถาดเลยจ้า เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีจ้า อยากแนะนำเลยนะทุกคน ถ้าซื้อกรงน้องกระต่ายอะแนะนำให้ซื้อกรงที่ถาดมันเป็นลิ้นชักอะเราจะได้เลื่อนออกมา แล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวแผ่นรองซับแค่นี้ทำความสะอาดง่ายมากๆ ไม่ต้องถึงกับแบกกรงไปล้างทั้งกรงอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามัน work มากๆทุกคน ว่าแต่ประกอบกรงเสร็จแล้วอยากจะรู้จังเลยว่า moment ที่น้องเข้าไปในกรงครั้งแรกอะจะงงจะแปลกที่หรือว่าจะตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ คอนโดสองชั้นก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องก็สามารถเข้ามานอนกับจอยช่วงตอนกลางคืนได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเราก็ทำการโมโมพูดพูดไปเยอะแยะเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ได้เปิดไมค์ตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรดีนะคะทุกคน
สำหรับใครที่มีคำถาม
ถามเกี่ยวกับน้องกระต่ายเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เหมือนเดิมเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของจอยไว้ด้วยนะคะ หรือจะทักมาคุยเล่นกันที่ ไอ จี BunnyTTCoupe ได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้จอยก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หวังว่าจะไม่ขี้ลืมเปิดไมค์อีกแล้วนะทุกคน พอทางเราไปซื้อกรงมาใช่ป่ะ ทางเราก็เลยไปซื้ออาหารมาตุนด้วย จะบอกว่าทั้งหมดนี้ก็คืออาหารที่จอยให้น้องเขาอยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะมีสี่ถุงนี้เลยจ้า วนไปจ้า